เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยเลยนะครับนะและในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Bloxfruit Update ยี่สิบเจ็ด Week ห้า นะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลที่ ผู้เล่นส่วนใหญ่ลืมไปนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้ความสนใจอะไรกับมันเนาะซึ่งใน patch นี้มันก็ถูก rework มานะครับ ให้ skill สวยขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนะ นั่นก็คือผล bomb นี่ครับหรือผลระเบิดนั่นเองนะ ใช่โอเค แล้วเพื่อไม่เสียเวลาก็จะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับนะซึ่ง เจ้าผล bomb เนี่ยหลัง rework มาแล้วเนี่ยจะมีการเพิ่ม skill เอ็ม หนึ่ง เข้ามานะครับหรือว่าตีธรรมดาเองนะครับนั่นก็คือแบบนี้เลยนะ แบบนี้ damage ก็จะเบานิดนึงนะคนดู เพราะว่า mastery ผมไม่ได้เยอะมากเนาะถ้าเกิดแบบหกร้อยก็น่าจะ แปดเก้าร้อยแหละเจ้าผลเนี่ย ประมาณนั้นนะ โอเค ต่อมาเป็นในส่วนของ skill Z เองนะครับนะคือเป็นการปล่อยระเบิดนั่นเองนะ นี่นะ เอฟเฟกก็จะสวยขึ้นนะ และถ้าเกิดเป็นตอนก่อน rework เนี่ย มันจะ เวลากดค้างเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ แต่ว่าหลัง rework เนี่ยเหมือนจะไม่ใช่แล้วนะ หลัง rework ก็คือแบบเท่าไหนเท่านั้นเลยนะ ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างแย่อะมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเหมือนแต่ก่อนอะเดี๋ยวมันแบบล็อกขนาดมาให้เลยอะ ประมาณนั้น ใช้ยากนิดหนึ่งนะคนดู ถ้าเกิดใช้ล็อกเขียวมันก็ มันก็ไม่ได้จะตามเป้านะ มันก็จะเป็นแบบตามนิ้วเราเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นล็อกชิปเขียวแบบนี้ สำหรับคนเล่นในโทรศัพท์นะแต่ถ้าเกิดในคอมก็สบายหน่อย มันตามไอตัวล็อกให้ ตามนั้นเลยคนดู ต่อมา skill X Bomb Grab ใช้ mastery ห้าสิบนั่นเองนะคนดู ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็เอาระเบิดใส่ที่หัวมอนอย่างนี้นะ แล้วก็จะระเบิดอีกทีหนึ่งนี่ประมาณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะคนดู อืม เดี๋ยวนะผมอยากลองอะไรนิดหน่อย สมมุติใส่ระเบิดที่หัวแล้วให้มันระเบิดใกล้ๆมอนตัวอื่นนะ เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ มันจะโดน damage สองตัวหรือเปล่าเฮ้ย นี่ไงคนดูมันจะโดน damage สองตัวด้วย ถ้าเกิดแบบมันมีมอนตัวแบบติดระเบิดไว้ก็คือตอนระเบิดจะเป็นหมู่เนาะ ก็เท่ดี ต่อมา skill C นะคนดู landmine ใช้ mastery เจ็ดสิบห้าเองนะ ก็คือจะเป็นการปล่อยระเบิดรอบๆตัวอย่างนี้เลย ซึ่ง damage ก็ใช้ยากอะจริงๆ เพราะว่ามัน random วงอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ มันไม่แน่นอนเท่าไหร่ ให้ดูอีกครั้งนะคนดู ระเบิดอย่างนี้ อืม แล้วก็เจ้า skill นี้นะครับนะ จะมีแบบสองแบบนั่นก็คือ แบบกดแล้วปล่อยเลยกับกดค้างนะครับนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือแบบกดแล้วปล่อยเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบกด กดค้างนะคนดู อ้าว ไหนใช้ไม่ได้อะแป๊บนึง ผมขอข้ามมอนชุดนี้ก่อน นี่นะคนดูถ้าเกิดกดค้างมันจะเป็นการวางกับระเบิดอย่างนี้นะ แล้วเมื่อถ้าเกิดมันเดินมาชนมันก็จะโดน damage ค่อนข้างดีเลยนะ skill นี้ผมว่าถ้าเกิดแบบกดค้างเนี่ย แต่ข้อเสียคือมันต้องกดค้างคนดู มันจะโดนแบบมอนมาตีสกิดนี้ก่อนอะ แต่มันก็ไม่ได้กดค้างนานมากนะคนดู เนี่ยผู้เล่นใหม่ไปได้ไปนี่ฟาร์มสบายเลยเนี่ย ประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็คือ skill V นะครับ Self Destruct นะ นั่นก็คือการระเบิดตัวเองนั่นเองใช้ mastery หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ โอเค มันก็จะใช้ดูเลย นี่นะคนดูเราสามารถกดค้างได้ด้วยนะครับ แล้วยิ่งเรากดค้างนานเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเสียเลือดเยอะขึ้นนะครับนะ แต่ว่าการที่เราเสียเลือดเยอะขึ้นเนี่ย damage ของระเบิดก็จะแรงขึ้นเช่นกันนะคนดู ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอรอ skill cooldown ก่อน นะขอฮิวเลือดสักครู่ ฮิวช้าช้า โอเค มาผมพร้อมละ ปึ๊บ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  บึ้ม damage ตกแบบตัวละห้าพันเลยนะ ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น skill F แล้วนะคนดูซึ่งเดี๋ยวต้องรอเลือดผมรีสักครู่หนึ่งก่อนเพราะว่า skill นี้มันก็ใช้เลือดเหมือนกัน เอาล่ะคนดูตอนนี้เลือดผมก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต่อมาก็คือจะเป็น skill F นั่นเองนะใช้ mastery ยี่สิบห้านะครับ skill Explosive Jump นะครับก็ตรงตัวเลย ใช้ระเบิดเพื่อกระโดดนะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลย เออ skill นี้นะครับเมื่อเรากดครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่เสียเลือดนะคนดูแล้วก็ทุกครั้งที่แบบเราใช้เนี่ยมันจะมี damage ด้วยนะใส่มองใกล้ๆเนาะแบบนี้ damage สองพันกว่าๆเกือบสามพันเลยนะของผม นี่อย่างนี้ นี่กระโดดได้ด้วยอย่างนี้เลยนะคนดูค่อนข้างสูงเลยนะ บึ้มอุ้ยมอน ตีสกิดซะก่อน แบบนี้นะคนดูแถมเราสามารถใช้แบบ ใช้ตอนเดินอย่างนี้ก็ได้นะคนดูแบบนี้ มันก็จะให้กระโดดไปข้างหน้านะครับหรือว่าตามทิศทางที่เราเลือกเดินนะครับ แบบนี้เลย ก็เหมือนเป็นการเสมือนใช้เผ่าไซบอร์ก วี สี่ ไปในตัวนะคนดู เหมือนกันเลย นี่แบบนี้เลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคนดูแล้วเมื่อ skill นี้นะถ้าเกิดเราใช้ต่อเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะลดเลือดไปในตัวด้วยนะแบบเลือดเราก็จะลดไปด้วยแบบนี้ บึ้มนี่เห็นไหมเลือดผมก็จะลดลงไปเรื่อยๆเมื่อผมใช้นะคนดู แบบนี้ แล้วก็จะลดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ อุ้ยเน็ต ping อุ้ย ping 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 โอ้ย บึ้ม นี่ตอนนี้ผมก็ตายนะคนดูผมตายช้านะพอดีเน็ต ping ผล bomb ที่ถูก rework มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะคนดูนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ใช่ผลมันก็ทำได้ประมาณนี้แหละมันก็เอาอะไรเยอะผลราคาแปดหมื่นนะเอ้ยแสนแปดดิ เออทำได้แค่นี้ก็หรูแล้ว อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละคนดูเนาะไม่ได้มีอะไรหวือหวาละ เอ่อจริงๆคลิปที่ผมควรจะลงก่อนคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว แล้วก็สอนทำเจ้าหมัดเงือก วี สาม เนาะแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จเพราะว่าไอ้ ไอ้ตรงติดตรง skill สุดท้ายอะเนาะมันค่อนข้างยากนะต้องใช้สมาธิเลยซึ่งผมก็สมาธิสั้นนะต้องยอมรับ ก็ตามนั้นแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่